闇雲なのよパズル。あれどっちだどっちだこんなハマり方はありなし。かけ違えたんだ多分。だから一度外してそれでそれじゃ解決しない事実は小説よりきなり。どうしたらいいんだこんな難しい設問だとは予測不可能だ。そうだよね。じゃあ作戦じっくり立てるとしようか。もしかして漫画の中なら全部がすれ違いへんてこなズレとかの一振りで片付けられるけど、僕たちは空も飛べないし、些細なことが大問題なんだ。悩んでいてもお腹は減っちゃうんだわ。きっとまだ僕たちは僕たちはテレビとスピカの平行線上でちぐはぐな恋をしてる。季節が巡ったらさっきまでの君はもういないんだね。空に右手伸ばし探すわがまますぎるデイドリーム。素直でいたい素直でいたい伝えなくちゃ。だけど急旋回はつきもので今日もダメ歯がゆいままの二人だから。
รู้สึกตื่นเต้นจังเลย
พรุ่งนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ย
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันเลย ที่ได้มาบ้านผู้ชาย
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันชวนผู้หญิงมาบ้านเหมือนกันแล้วนะ
ถ้าเคยชวนคนอื่นมาที่นี่ ฉันโกรธนะ
โห <laughs> เอาละเชิญเลย
ที่ที่พอจะนั่งได้ นี่เหรอ จะให้นั่งตรงนี้จริงๆเหรอ
เป็นอะไรไปเหรอ เข้าไปนั่งได้เลยไม่ต้องเกรงใจ เบอ โทษนะ
คือว่า หนังสือเยอะจังเลยนะ
ห้องของอายาอิก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ก็ใช่นั่นแหละ
หืม
ก็ใช่นั่นแหละ แต่พอจ้องแบบนี้แล้ว ฉันอายมากเลย
อายาอิ มาอ่านหนังสือที่เธออยากอ่านด้วยกันเถอะนะ
อ๋อ
อายาอิ
ฮะ
ดูเหมือนว่าจะได้เวลากลับแล้วนะ
เอ๊ะ
ถึงจะไม่อยากกลับ แต่นี่ก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวคนที่บ้านจะเป็นห่วงเอาเนะ
พวกเราคบกันมาครึ่งปี จับมือกันไปแล้ว จูบก็ทำไปแล้วด้วย นึกว่าวันนี้จะได้ก้าวสู่การเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันซะอีก อิริโดะคุง อยากจะแค่นั่งคุยกับฉันในห้องเฉยๆจริงๆเหรอ หรือจะมีแค่ฉัน ที่อยากพัฒนาให้มันไปไกลได้มากกว่านี้
วันนี้สนุกมากๆเลย
เอ๊ะ เออ
ถ้างั้นไว้เจอกันที่โรงเรียน ทั้งๆที่อุตส่าห์เตรียมการทุกอย่างไว้หมดแล้ว แถมยังชวนสำเร็จอีก ฉันนี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเราจะขึ้นมสามกันแล้วสินะ
ต้องเปลี่ยนห้องอีกแล้ว จะได้อยู่ห้องเดียวกันไหมนะ
นั่นสินะ ตอนมสองเราก็อยู่ด้วยกันนี่นา
ฉันไม่ได้อยากได้ยินคำนั้นสักหน่อย
เอ๊ะ ฉันเองก็อยากอยู่ห้องเดียวกับอายาอินะ
<laughs> อ๋อ
ดูเหมือนฉันจะอยู่ห้องหนึ่ง ส่วนอายาอิ
ฉันอยู่ห้องสามเหรอเนี่ย พอไม่มีอิริโดะคุงอยู่ด้วยมันก็ไม่สนุกเลยสักนิด อีกอย่างฉันก็ไม่มีเพื่อนคนอื่นด้วยสิ ต้องอยู่ห่างกันอีกแล้ว
แต่ยังไงพวกเราก็มาเจอกันหลังเลิกเรียนทุกวันนี่
มันก็ใช่อยู่หรอก แต่ว่าฉันไม่ชอบที่พวกเราได้อยู่ด้วยกันน้อยลงนะสิ อยากจะทำกิจกรรมของโรงเรียนด้วยกัน อยากจะสร้างความทรงจำของมอต้นกับอิริโดะคุงให้ครบสามปีนะสิ
เรายังไปฉลองวันวาเลนไทน์ด้วยกันได้นะ มีเรื่องให้สร้างความทรงจำร่วมกันได้อีก
เช่นอะไรอ่ะ
อืม ก็พวกวันคริสต์มาสไม่ก็วันวาเลนไทน์อะไรแบบนั้นไง หืม
สัญญาแล้วนะ
อืม ฉันสัญญา
โทษที นายรอนานหรือเปล่า
ไม่เป็นไร ฉันกำลังอ่านหนังสือเพลินๆอยู่เลย แต่แปลกมากเลยนะที่เธอมาสายเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า
คือว่านะ ตอนนี้ฉันมีเพื่อนห้องเดียวกันแล้วล่ะ
เพื่อนงั้นเหรอ
ใช่ เพื่อนร่วมห้อง ตอนพักเที่ยงฉันเห็นมีคนนึงกำลังอ่านหนังสือ ก็เลยรวบรวมความกล้าชวนคุยดูแล้วก็คุยกันยาวเลย
อายาอิเป็นคนชวนคุยก่อนเลยเหรอ
ดูเหมือนว่าหลังจากได้คบกับอิริโดะคุง ฉันก็เริ่มจะไม่กลัวคนแปลกหน้าแล้วล่ะ
งั้นเหรอ ฉันดีใจด้วยนะที่เธอมีเพื่อนใหม่
เออเอ้ยจริงด้วย ไหนไหน อยู่แถวแถวนี้หรือเปล่านะ
นี่เธอตามหาอะไรอยู่เหรอ
อืม หนังสือเล่มหนึ่งที่เพื่อนแนะนำให้อ่านน่ะ
เอ่ออืม
อืมเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เมื่อวานฉันอ่านหนังสือที่เพื่อนแนะนำแล้วล่ะ มันน่าสนใจมากๆเลย ถึงจะเพิ่งเคยอ่านอะไรแบบนี้ครั้งแรกก็เถอะ แล้วนายรู้ไหม หลังจากนั้น เพื่อนเขาก็ชวนฉันไปคาเฟ่ด้วยนะ
สุดสัปดาห์นี้ไปไหนกันหน่อยไหม
เออโทษนะ พอดีฉันมีนัดกับเพื่อนๆกันแล้วนะ
<laughs> งั้นเหรอ
ให้เจอแล้ว อิริโดะคุง ฉันไปที่ห้องสมุดแล้วไม่เจอนาย ขอโทษนะ พอดีเพื่อนๆเขาชวนคุยแล้วฉันปลีกตัวออกมาไม่ได้นะ
ช่างเหอะไม่ต้องใส่ใจ
โอ้ คือว่านะ ฉันเล่าเรื่องเกี่ยวกับอิริโดะคุงให้เพื่อนๆฟังด้วยล่ะ
ฉันว่าเธอควรหยุดพูดได้แล้วล่ะ
เอ๊ะ
ฉันน่ะไม่ได้รู้สึกสนใจเรื่องของเพื่อนเธอเลยสักนิด
นั่นสินะ
นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย พรุ่งนี้รีบไปขอโทษแล้วขอคืนดีกับเธอดีกว่า
นี่นี่ยูเมะจัง
หลังเลิกเรียนไปดื่มชาด้วยกันไหม
ขอโทษ ไว้ไปกันครั้งหน้านะ เอ๊ะ
นายมีหนังสือแนะนำบ้างหรือเปล่า
อยากได้แนวไหนล่ะ ถ้างั้น โมริโอไกเป็นไง
แบบนั้นจะอ่านเข้าใจยากเกินไปหรือเปล่า
นั่นสินะศัพท์โบราณเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อืม ฉันอยากอ่านอะไรที่มันเข้าใจง่ายๆอะมีไหม
ถ้างั้นมิยาซาวะเคนจิล่ะ
ใครนะ
เป็นสิ่งที่มีอยู่ในบทเรียนด้วยนะ
ตรงนั้น มันเป็นที่นั่งของฉันนะ
<laughs> นั่นสินะ ยิ่งรู้จักอยู่แล้วยิ่งอ่านง่าย เดี๋ยวจะไปลองหาดู ถ้างั้นขอบคุณมากๆเลยนะ
อืม อายาอิ เมื่อวานนี้ขอโทษนะ ฉันพูดแรงไปหน่อย ฟังฉันอธิบายก่อนนะ หลังๆมาฉันรู้สึกห่างเหินกับอายาอิขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เธอมีเพื่อน เธอก็ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนเยอะขึ้นกว่าเดิม ถึงตอนแรกฉันจะรู้สึกดีใจกับเธอก็เถอะนะ แต่ตอนนี้นะ ฉันไม่อยาก ให้เธอห่างจากฉันเลยล่ะ ขอโทษจริงๆนะ ฉันหวังว่าเธอจะให้อภัยฉัน
นายบอกว่ารู้สึกไม่ชอบที่ฉันมีเพื่อนแล้วอย่างนั้นเหรอ แต่ทำไมกลับไปคุยสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นล่ะ
เอ๊ะ
เมื่อกี้นายนั่งคุยกับผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่เหรอ แถมยังให้เธอมานั่งตรงที่ประจำของฉันอีกด้วยอะ
เรื่องนั้นน่ะ เธอแค่มาถามฉันเกี่ยวกับเรื่องหนังสือเท่านั้นเองอะ
คนโกหก แสดงว่าวันก่อนหน้าที่ฉันมาสาย นายก็คุยกับเธออยู่ตลอดเลยสินะ
ฉันเพิ่งเคยเจอคนคนนั้นครั้งแรกเลย
นอกใจกันชัดๆ
ฮะ เธอเข้าใจฉันผิดแถมกล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานมีหนำซ้ำยังตะคอกใส่ฉันอีก
ทำไมต้องเป็นที่นี่ ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนั้นด้วยล่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่เรานัดพบกัน ทำไมจะต้องมานอกใจในที่แห่งความทรงจำของเราด้วย
ก็บอกว่าไม่ได้นอกใจไง เออ ขอโทษ แต่ว่าฉันพูดความจริงนะ
ฉันรู้ตัวดีว่าตอนนั้นก็แค่เรื่องเข้าใจผิด แม้แต่ตอนนั้นฉันก็เข้าใจมันอย่างชัดเจน แต่ว่า พอเริ่มคิดแล้วมันก็ลบไปจากสมองไม่ได้ แก้วที่แตกร้าวทำยังไงมันก็ไม่เหมือนเดิม คนที่ไว้ใจทำในสิ่งที่ฉันไม่คาดคิด แถมยังเป็นสถานที่แห่งความทรงจำของพวกเราอีก ภาพจำในสมองทำลายความทรงจำ ทำลายความรู้สึก จนไม่เหลืออะไรอีกเลย
อายาอิไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ทั้งหมดเป็นเพราะฉันดื้อแล้วก็ขี้อิจฉาเอง ถึงอย่างนั้นตอนนั้นฉันก็ทนไม่ได้อยู่ดี
คือว่านะ ฉันเล่าเรื่องเกี่ยวกับอิริโดะคุงให้เพื่อนๆฟังด้วยล่ะ
ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองด้วยความเวทนา ฉันก็แค่หวังว่าเธอจะไม่ทำกับฉันแบบนั้น แต่ว่าพอย้อนคิดดูแล้ว อายาอิต้องมีอะไรอยู่ภายในใจแน่ๆถ้าความสัมพันธ์ต้องพังเพราะการมีเพื่อน แค่ฉันขอเข้าไปร่วมวงกับเธอด้วย ทุกอย่างก็คงคลี่คลายแล้ว ฉันเข้าใจหมด เข้าใจทุกๆอย่าง เอาจริงๆ ฉันควรเตือนตัวเองที่ไม่ยอมสนใจเรื่องพวกนี้ ควรจะคิดทุกอย่างก่อนพูด ใช่แล้วล่ะ ฉันเข้าใจเรื่องพวกนั้นอยู่แล้ว
เอ่อเอ่อ ทำไมมาอยู่เนี่ย
เพราะว่าทางห้องสมุด ไม่ยอมซื้อนิยายสืบสวนเล่มใหม่สักที
เอ๊ะ นายอยากอ่านเล่มนี้ไม่ใช่เหรอ
อายาอิเองก็มาเพราะหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็ใช่นั่นแหละ
เออ
ขอบคุณมากนะ
ตอนนี้เธอว่างหรือเปล่า คือว่านะ ฉันมาคิดดูแล้ว ที่เราทะเลาะกันแบบนี้มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์เลยสักนิดเดียว กลับมาคืนดีกันดีกว่ามั้ง จะได้ไม่ต้องคิดมากตอนอยู่โรงเรียนด้วย เรื่องที่ห้องสมุดนั่นฉันขอโทษด้วยนะ
อืม
ถ้าหากฉันไม่พูดออกไปก่อน อายาอิคิดจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ของเรากันแน่นะ
อิริโดะคุง ทำไมนายถึงไม่มาเดินข้างๆฉันล่ะ
ฉันก็ขอโทษที่พูดแย่ๆไปแล้วแท้ๆ แต่ฝั่งเธอกลับไม่มีแม้แต่คำว่าขอโทษออกมาเลย อีกทั้ง นี่ก็ดูเป็นแค่การคืนดีกันแบบผิวเผิน
สภาพแบบนี้คือ คืนดีกันแล้วจริงๆเหรอ สุดท้ายแล้วฉันก็ไม่ได้นัดเขาออกมา แต่ในเมื่อคืนดีกันแล้ว อิริโดะคุงก็อาจจะมาที่นี่ก็ได้ เหมือนที่เขาเคยมาหาฉัน ตอนงานเทศกาลฤดูร้อนปีที่แล้วยังไงล่ะ ตอนนั้นฉันแอบเฝ้ารออย่างคาดหวัง ถึงจะรู้ว่ามันต้องจบยังไง แต่ก็ยังหวังลึกๆว่าเขาจะมา หวังว่าเขาจะมาหาฉันเหมือนที่คิดเอาไว้ ฉันแค่แอบหวังแบบนั้นก็ไม่ไหวแล้ว ถ้าอยากจะคืนดีกับเขาจริงๆ ฉันก็ควรจะเป็นฝ่ายเข้าไปพูดก่อนสิ ถ้าพวกเราไม่ทะเลาะกันตั้งแต่แรก ก็คงมา เหมือนกับปีที่แล้วแน่ๆเลย วันนี้เป็นวันครบรอบของเราไม่ใช่เหรอ ไม่ติดต่อหน่อยเหรอ อุตส่าห์รอมาทั้งคืนแท้ๆ ตั้งแต่ปิดเทอมฤดูร้อน ก็ไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือนแล้ว
ช่วยทาตรงนี้หน่อยสิ
อ่านี่ช่วยทางนี้
ระวัง
ช่วยนั่น
หน่อย
นะ
ให้หน่อยสิ
เดี๋ยวจะเลอะ
ส่งมา
อัน
หมด
ส่งมาส่งมา เ
นี้นี่นี่
นะ
ดี๋ยวติดเองมา
ตรงนี้นะ ตรงนี้
ค่อยๆทำสิ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย
ให้เปื้อนหมดแล้ว
นี่แจมแฮะ
เก่ง
<laughs> ใช้ได้นี่นายอ่ะ
ทำดีๆสิ
หนักจังเลยอะ
เป็นไงสวยไหม
เฮ้ยทำสวยนะเนี่ย
เยี่ยมไปเลยนะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ไอ้เขียวสวยมากเลยอะ
เธอนี่ทำเก่งชะมัดเลยอ่ะ
โอ้ยสวยจังเลย
สุดยอดสวยมากเลย
สวยทานมากเลยอะ
เจ๋งไปเลยนะเนี่ย
โอ้ ดูนั่นดูนั่น
<laughs> ว้าว
ชอบจังเลย ดูสิดูสิสวยเนอะ
จริงด้วยนะ ไปดูใกล้ๆกันเถอะ
ไปกันเลย
หนาวจังเลยอ่ะ รู้งี้ใส่หนาหน่อยดีกว่า
งั้นเอาผ้าพันคอฉันไปไหม
แบบนั้นน่ะเดี๋ยวนายก็เป็นหวัดพอดีอ่ะ
อ๋อผ่านไปปีหนึ่งแล้วเหรอ
ทั้งสองคนกำลังจะไปไหนกันเหรอคะ
เออคือว่า
พวกเรากำลังไปเลือกของขวัญกันอยู่ครับ
ดีจังเลยค่ะ รักกันมากเลยสินะคะ น่าอิจฉาจัง
เราเลิกกันเถอะ
อืม
การที่เราทั้งคู่ไม่ยอมติดต่อกันในวันคริสต์มาสและวันวาเลนไทน์ เป็นสัญญาณที่บอกว่าเรากลับเป็นดั่งเก่าไม่ได้อีกแล้ว เพราะงั้น ฉันก็เลยบอกเลิกเธอไป ในใจลึกๆของฉัน มีทั้งความรู้สึกดีและเบื่อหน่าย ฉันชอบอายาอิมากก็จริง และก็จริงที่ว่าฉันไม่ชอบเธอแล้วซึ่งมันขัดแย้งกัน แต่มันเป็นความจริง ที่ทำให้ฉันรู้สึกทรมาน ทั้งเจ็บปวด และทรมานใจ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมานั้น ได้นำความเจ็บปวดมาให้กับฉัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ความล้มเหลว ตัวฉันได้ถูกปลดปล่อยจากความเครียดแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่วัน
มิสโตะ นี่คือพี่น้องของลูกนะ คุณอายาอิยูเมะยังไงล่ะ
นี่ อย่ามาค้นตู้หนังสือฉันตามใจชอบนะ
ทำไมล่ะ เราเป็นพี่น้องกันนะ ขอยืมเล่มนี้หน่อยนะ
หืม ถ้าจำไม่ผิดเราเคยอ่านในห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ อ๋อ
จะว่าไปแล้วตอนนั้นเธอบอกว่าเพิ่งเคยเข้าห้องผู้ชายครั้งแรกเลยใช่ไหม
เออ
คงเอาแต่คิดเรื่องลามกในใจจนไม่ได้ตั้งใจอ่านหนังสือเลยละสิท่า
ไม่ไม่ใช่สักหน่อย จะว่าไปคนที่เริ่มก่อนมันนายไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มาบอกฉันว่าวันนี้ไม่มีใครอยู่แล้วก็ชวนให้มาเที่ยวที่บ้านแถมยังให้มานั่งบนเตียงนายอีก ตอนนั้นนายคิดจะทำอะไรฉันอยู่ละสิท่า
<laughs> อยากจะพูดอะไรก็เชิญ ฉันเตรียมการทุกอย่างแล้วชวนเธอมาสำเร็จแล้วด้วย แต่กลับไม่กล้าจนไม่ได้ทำอะไรลงไป
เอ๊ะ เอ๊ะ
จะอึ้งทำไมล่ะเธอเกริ่นขึ้นมาเองนะ
เตรียมการไม่กล้าเหรอ หมายความว่ายังไง รู้ไหมว่าวันนั้นฉันเตรียมใจนานมากกว่าจะเข้ามาในห้องนี้ได้
ฮะก็ก็ก็แบบว่าเธอดูระวังตัวขนาดนั้นฉันเลยไม่กล้าทำไง
นั่นก็เพราะ ฉันตื่นเต้นต่างหากแล้ว
หา พูดจริงเหรอเนี่ยที่แท้เธอเองก็อยากทำสินะ
มันก็แน่อยู่แล้วสิ ตอนนั้นฉันกะจะสร้างความทรงจำของชีวิตที่นี่เลยนะตั้งใจมากเลยด้วย
เออ ไม่จริงนะ แล้วช่วงเวลาที่ฉันเอาแต่นึกเสียใจนี่มันอะไรกันนะ
แหมกล้าพูดเอาเวลาที่นายทำให้ฉันคิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์คืนมาเลย
เรื่องของเธอแล้วใครให้เธอนั่งตัวแข็งขนาดนั้นก็เล่า
ไม่ต้องมาโทษฉันเลยเจ้าคนไร้น้ำยา
นี่